วันนี้เป็นวันปล่อยกระต่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูกระต่ายวิ่งเล่นกัน ตัวแรกที่เราเจอตัวนี้คือน้องมารีน่าครับ กับน้องเฉาก๊วย ตอนนี้ กำลังไล่กันอยู่นะครับ ตัวน้องมารีน่านี่เป็นจ่าฝูงนะครับสำหรับ กลุ่มกระต่ายที่เลี้ยงอยู่นะครับ ตัวนี้น้องเฉาก๊วย อันนี้น้องมารีน่าครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เหมือนเป็นวันหยุดของน้อง ผมก็เลยปล่อยน้องมาวิ่งเล่นนะครับ ซึ่งกระต่ายนี่เราต้องปล่อยเขาบ้างนะครับนี่วิ่งไปแล้วนี่คือน้องมาการองนะครับ มาการอง ตัวนี้จะดื้อๆหน่อยวิ่งไปละที่เห็นตูดเมื่อกี้นี่คือน้องหยี่นะครับเป็นสายพันธุ์กำมะหยี่ ตัวดำๆเนี่ยฮะน้องหยี่วิ่งไปละ ตอนนี้กำลังเนี่ยโดนไล่แล้วครับนี่คือสาเหตุการปล่อยกระต่ายนะครับ ไม่ควรปล่อยพร้อมกันเมื่อกี้ นี่น้องมาการองหลบอยู่ กี้ตัวที่วิ่งไล่นั่นคือน้องซอนย่านะครับ ตัวใหญ่นะครับเป็นรองจากจ่าฝูง เป็นตัวรองจากมารีน่านะครับ ตัวนี้ก็ชอบไล่กัดคนอื่นเขาเหมือนกันเพราะตัวเขาใหญ่ มาดูต่อนะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้ที่ถูกน้องซอนย่าไล่มานะครับคือน้องหยี่ของเรานั่นเอง ตัวนี้มันหลบอยู่นะครับอากาศก็ร้อนโดนไล่อีกต่างหากตอนนี้หนีมาหลบอยู่ครับ เป็นประจำครับเวลาได้ปล่อยเมื่อไหร่ก็ต้องมีไล่กัดกันเป็นธรรมดาครับ นี่ครับจ่าฝูงเราน้องมารีน่า ตอนนี้กำลังไล่น้องเฉาก๊วยอยู่ ถิ่นใครถิ่นมันนะครับกระต่ายเป็นธรรมชาติของเขา เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวกันนะครับตัวนี้ผมเรียกว่ากระต่ายป่านะครับน้องข้าวเจ้าครับ ตัวนี้เขาชอบลุยป่านะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่เขามาอยู่ประจำเลย ผมว่าส่วนนี้ที่เขามาอยู่คนหนึ่งคงจะมีหญ้านะครับก็คงจะแอบไปกินหญ้าแล้วก็มานอนซุกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆเขาไม่ดื้อนะครับ แต่เขาพอถึงเวลาตอนเย็นเขาจะวิ่งมาหาเราเองเลยตัวนี้ นะฮะกระต่ายป่านะฮะ ไม่สังเกตไม่รู้นะครับว่าเขาอยู่ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นที่ประจำของเขาเลย ใครมาก็ต้องถูกไล่กัดอยู่ตลอดตัวนี้ กระต่ายนะครับเราต้องปล่อยเขาบ้างนะครับเราจะปล่อยให้เขาอยู่ในกรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เนื่องจากเวลาเขากินอาหารเนี่ยเขาต้องมีการออกกำลังกายไม่งั้นเขาจะลงพุงแล้วก็ลำไส้ไม่เคลื่อนนะครับมีโอกาสท้องอืดได้เหมือนกันนะครับ มาเจอนี่อีกตัวหนึ่งนี่คือน้องพุดดิ้งจูเนียร์ครับพุดดิ้งนมสดจูเนียร์ ตัวนี้รักสันโดษครับไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่ก้าวร้าวไม่ดุนะครับ เป็นกระต่ายไก่อ่อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาจะหาที่อยู่เป็นหลักแหล่งประจำของเขา ตรงนี้คือที่ประจำของเขานะครับ ซึ่งที่เขามาอยู่ตรงนี้คือที่ที่ไม่มีใครรบกวน เรามาดูกันต่อนะครับ นี่คือ สังเกตนะนี่คือร่องรอยอารยธรรมนะครับ อันนี้คือผลจากการกัดกันเองนะครับ ก็คือตัวนี้คงจะเป็นของน้องพุดดิ้งนะครับ คงจะใส่จะถูก น้องข้าวเจ้าไล่กัดเมื่อกี้ เพราะระยะทางคืออยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุด นี่น้องพุดดิ้งนะฮะ หลบก่อนหลบก่อน มีคนรู้ถิ่นละ หลบก่อน เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อนะครับ ตามติดชีวิตกระต่าย ลองดูอีกทีนะครับว่าไปหรือยัง เหมือนเดิมครับ สายซุ่มครับ ซุ่มอยู่ในป่า ตัวนี้เน้นเลาะป่าเลาะดงนะครับ น้องข้าวเจ้า ผมจะเรียกว่าเป็นกระต่ายป่านะครับ ตอนเย็นเวลาถึงเวลากลับบ้านนี่เขาไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในป่าในดงอย่างนี้นะครับ ล้อมจับตรงนี้นะง่ายๆ เมื่อเราปล่อยนะครับ เขาอาจจะไปกินของสดหรือของที่มียางครับ ตอนเย็นเราต้องอัดหญ้า แห้งนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เขาท้องอืดนะครับ ตอนนี้ไล่กัดกันอยู่ น้องเมียวนะครับ คาราเมล บัตเตอร์ เจอกับ อันนี้น่าจะเป็น คุณแม่เฉาก๊วยนะ คือคุณลูก ไข่มุกนะครับ ตอนนั้น สีเหมือนกันเลย เป็นสายพันธุ์ MD นะครับ นี่ไล่กันอยู่ครับ เมามันเมามัน ตรงนี้ก็เป็นอีกที่นึงครับที่กระต่ายชอบมาอยู่นะครับ เนื่องจากมีอากาศที่เย็นนะครับ แล้วก็มี ที่ให้ซ่อนตัวนะครับ เราไปตามกันต่อ ตามหาเด็กหลังบ้านกันดีกว่า โซนหลังบ้านก็จะเป็นโซนของ น้องซอนย่านะครับ กับ น้องหยี เรามาดูกันหลังบ้าน ส่วนนี้ก็จะมีหลบซ่อนนะ น้องคาราเมลนะครับ ทางใต้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นน้องมาการองนะครับ กับน้องคาราเมลที่เขาอยู่ด้วยกัน สายพันธุ์เดียวกันครับ ฮอลไลน์ลอบนะครับ สีคล้ายกัน กระต่ายคู่นี้ จะไม่ค่อยก้าวร้าวนะครับ ไม่เหมือนกระต่ายหูตั้ง อันนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อนของน้องๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแถวๆบ้านของน้องๆเอง มีการปลูกต้นข้าว สวยงามเลยทีเดียว อากาศเย็นสบายครับที่นี่ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของน้องๆนะครับ ก็มาทำคลิปตามล่าหาน้องกระต่ายวันหยุดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ